อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเก็บกิจกรรมนะครับ เก็บอีเวนต์นะครับ แต่มาเจอค่าพลังทีม สามพันหนึ่งร้อย เลยนะครับ วันนี้เราก็มาได้แผน สี่สองหนึ่งสาม นะครับ กับฟูลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ โมเดลทีมอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ โอ้โห หน้าเป้าอาซาโนะครับ เอ้า โอ้โห นั่นมีตัวมาไม่ฟิตว่ะ โอ้ ปีกซ้ายนะครับ ไม่ฟิต แมตช์นี้อย่างเซ็ง แต่ก็มัน มันก็พอมีตัวเปลี่ยนอยู่นะ หน้าเป้าของเราอาซาโนะเล่นปีกซ้ายได้อยู่นะครับ จุนยะอิโตะก็เล่นไม่ได้นะ ต้อง ต้องใช้อาซาโนะแล้วนะ ที่เล่นเนาะครับ หน้าเป้าออกมาเป็นปีกซ้าย แล้วก็อุเอดะเป็นกองหน้านะครับ แทน กองหลังนะครับ นากายามะก็ไม่ฟิตนะครับ โอ้ อย่างเซ็ง <laughs> ไป อูเอดะนะครับ ลงมา ส่วนคู่แข่งนะครับ มาได้แผน formation เดียวกันเลยนะครับ สี่สองหนึ่งสาม หน้าคริสเตียโนโรนัลโด ปีกซ้าย ริเบรี่ ปีกขวา บัปเป้ กลางลุกเป็นเดลเนลเมสซี่ กองกลางมิลิน มิลิน อะไรนะ ซาวิกอะนะ เออ มิลินโควิช ซาวิก เอ้ย กลางรับเป็นชัวเมนี่ แบ็กซ้ายเตโอ แบ็กขวา ฮาคิมี่ เซนเตอร์เป็นมาทาเดลิก ประกบคู่กับบาโตนี่ และมีแทสเตเกนครับ เป็นผู้รักษาประตู สำรองเนม่าร์ ฮาแลนด์ ชไนเดอร์ วินิซิอุส เดอะบอย กาก้า ซนฮึงมิน ซาร่า บอเบเด เดยอง อาราโค และลูดิเกอร์นะ โอ้โห และดูแผน และดูทีมเรา เอเชียนะครับ ปะทะกับยุโรป จัดไป
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están, amigos del fútbol?
สู้อยู่แล้วนะครับของเรา
Gracias a todos por acompañarnos desde sus casas.
ลองบอลเคาน์เตอร์ทั้ง คู่นะครับเทนฮาก
Estamos en el día inaugural de esta eliminatoria.
ปะทะกับซิเมโอเน่
Una jornada llena de ilusión, llena de expectativas.
มา ก็เป็นเกมรับก่อน
Las ediciones anteriores de este certamen nos han regalado momentos espectaculares, inolvidables, y seguramente esta no será la excepción.
นะครับเรา เขาได้ เคลียร์ก่อนนะครับ แล้วโรนัลโดได้บอลลูกนี้ก็ยังไม่ผ่าน ทานิกุ ชิครับ ออกมาอืมฮัต
No sé si llegan a apreciarlo desde sus casas, pero el clima que se vive en el estadio es fenomenal, inmejorable.
สึเซวิ่งเลยบอล อ่า แล้วครับเป็นเอ็มบัปเป้ครับ สุเส้น ว่ายังไง อุเอดะมาบล็อกไว้
Suena a los protagonistas de esta historia.
ลูกนี้บล็อกไม่ได้แล้วโดนโข
¡Pegó el palo! ¿Cómo se salvaron, por favor?
เกือบไปนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดได้ทักทายก่อนเลยอะ
¡Qué lindo centro había metido! Una pena.
แล้วดูดิ
Esos envíos pueden llegar a ser muy difíciles de defender.
คอร์สมา โรนัลโดได้โฉบโอ้โหชนเสาเหลี่ยมนอก
Estuvo bien pensado.
โชคดีไปนะครับ ยูกิวปาร์คนะครับ ผู้รักษาประตู หน้าเหมือนชื่อเหมือนเกาหลีนะ แต่ว่าเขาเล่นในทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เล่น เอ้ย เขาเป็นสัญชาติญี่ปุ่น เออ อุเอดะครับ มา ที่โมริตะ
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno,
โมริตะนี่ก็ เป็นกองกลางนะครับที่
al mismísimo señor fútbol,
ติดทีมชาติญี่ปุ่นแทน
Lionel Messi.
อาโอทานากะ
Un futbolista que ha hecho y
นะฮะ มีการเล่นเกมรับได้ดุดันนะครับ เอาธนากะก็จะเน้นเป็นเรื่องเกมรุกแต่ยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเป็นวาตารุเอนโดนะครับ จับจองพื้นที่ เพราะว่าสไตล์คล้ายสไตล์เหมือนกันนะอังเคิลแมน
Coincido, Diego. Como siempre es un privilegio poder
มา ที่ มิโตมะแทง โอ้โห
ser contemporáneos de un futbolista tan extraordinario.
ไม่ผ่านว่ะ แล้วเป็นเกมสวนกลับ เลยนะครับ
Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego.
ลูกนี้โรนัลโด ออกมาที่เอ็มบัป เป้ บัปเป้ว่าไงบัปเป้แทงมาที่โร นัลโด
Es un gran oportunidad.
โอ้โหยังติดเซฟอิวกิวปาร์คนะ ฮะ
Ahí está el arquero.
เกือบไป
Qué bien, pero qué bien respondió.
อือหือ
No encuentran cómodo desgarro.
โรนัลโดก็กะยิงเสาแรกเลยนะ ใจคอโหดเหี้ยมมาก
El Milan tiene la primera chance desde el córner.
อยู่ในเมสซี่ครับอยู่ที่บอล เมสซี่ว่าไง เมสซี่โยกมาก็โอ้โหได้โขกด้วยของเตโอ
Tremendo cabezazo.
เอ้ย
Estuvieron cerquita de marcar.
มาไทเดลิกนะ
No sé si estaba incómodo o se apuró,
โอ้แต่ยังไม่ได้ลุ้นนะฮะ
pero no pudo darle buena dirección al tiro. Vale el intento, de todas formas.
ยูกิวปาครับ เล่นสั้น อุเอดะ ออกมาที่โมริตะ แทง
Morita.
อื
Muy flojo el pase.
ม ไปโลกซะแล้ว เอ้า ยังเอาบอลกลับมาได้นะฮะ ออกมาที่เอนโด
La tira lejos de su campo.
แทงออกอื ม นักเตะเราวิ่ง วิ่งหนีบอลกันไปค่อนข้างไกลนะครับ
Ronaldo.
ลองบอลเคาน์เตอร์
Messi.
เน้นเล่นแบบบอลยาวนะ แล้วเลีโอเนลเมสซี่ลองยิงเองลูกนี้ยังติดบล็อกนะครับ มีโตมะลงมาเก็บบอลไว้ได้ พักบอลไว้ได้ครับ มีโตมะจ่ายออกมาสวย ซาไกนะครับ ซากาอิ
Buena chance para la contra.
เออ ซากาอิ มาที่โมริตะจังหวะเดียว แล้ววันทูไปแล้วครับ อื ม ไม่ถึงซาโนะ
Hakimi corta el pase y tranquiliza. Gran pase a través de la defensa.
ซา โนะครับซาโนะได้บอลวันทูให้แล้วไป แล้วแทง มาลูกนี้ถึงซาโนะหยอดมาอูเอดาได้โคกแต่ยังติดเซฟว่ะ
Abre muy bien la defensa con este pase. Acelera y cabecea.
โอ้โห
De Ligt la saca lejos del área.
หน้าเป้าของเรานะครับ ติดเซฟ โอ้โห
Ribery.
อย่างเซ็ง อ่าริเบรี่
Ribery se lanza en velocidad por la izquierda.
ริเบรี่จะไปไหนแล้ว เอ้ย อย่างนี้ สิ เอนโดอ่านจังหวะไว้ดีนะครับ
Era un contragolpe soñado.
ฮาซึเซะออกมา
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
โมริตะ มาที่วัตารุเอนโด จังหวะเดียวสวยงาม มาที่ซากาอิ
casi con displicencia.
ซาไกหรือซากาอิไม่รู้นะครับ <laughs> ออกมาที่เอนโดจังหวะเดียวสวยงาม
Endo.
วัน โอ้
Toca y toca el equipo.
โห
¡Qué bárbaro!
รู้แล้วเสียบอล
Es un ejemplo perfecto de lo que no
ขี้เกียจวิ่ง ไล่บอลนะ เพราะว่านักเตะ เรามันค่อนข้างช้านะครับ
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
อีวิวปาร์คมาที่อุเอดะ จังหวะเดียวเกือบโดนโชคนะครับ ฮาซึเซะ
una clara,
ได้บอลครับ ตรงกลางว่าง
clara posibilidad de gol.
มาที่โมริตะ ตัวนี้ใจเย็น ออกมาที่ฮาซึเซะ จังหวะเดียว มีโตมะครับ ออกมาที่จุนยะอิโตะ โอ้โห ตัวนี้หายหน้าหายตาไปตั้งไปตั้งแต่ครึ่งแรก
Ito.
โอ้โห แล้วแทงสวย
Ahí va.
ซากาอิ
Abre el juego hacia la derecha.
ซากาอิตัดเข้าใน ตัดเข้าในลองยิงเองลูกนี้ โอ้โห ได้เซฟนะครับ เป็นช็อตเซฟแล้ว อาซาโนะ ซาโนะ
Irá el centro.
คอสได้โค้งไหม ไม่ได้นะครับ อุเอดะ โอ้โห
Pudo el árbitro, pero finalmente marca
โค้งๆนึกว่าจะโดน
saque de meta.
เต็มเต็มหัวนะเมื่อสักครู่อะ เฮ้ย สู้หน่อยดิเอนโด เอนโด เขาได้บอลนะครับ มิโตมะลงมาประคองเพื่อนหน่อย เอาแล้วโยกมา เอา แล้วยิง โอ้โห เกือบไป นะจบครึ่งแรกไปเลยนะครับ ก็จบไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งเวลาแรก โอ้อย่างเซ็ง แต่เราก็ยังต่อบอลยังไม่ค่อยแบบ ยังมีความผิดพลาดให้เห็นนะครับ ยังต่อบอลยังไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะ
Esperamos lo mismo para la segunda parte.
ลุย
La gente vino a gritar goles, a sentir emociones. Esperemos que llegue en la segunda parte. Por ahora, esto está cero a cero.
มาที่โมริตะครับ มาที่ซาโนะ
Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda parte.
เฮ้ย ฮาซึเซะวิ่งเลยบอลอีกแล้ววะ ฮาซึเซะออกมา ที่โมริตะ โมริตะครับ ปากเข้า กลางเอ้า
Vamos a ver cuál de los dos técnicos supo aprovechar mejor el entretiempo
ยังโชคดีนะ ครับที่ยังถึง มาที่จุนยาอิโตะ
para hacer los ajustes necesarios.
กระชากนะครับมาที่ซากิ
Esto sigue cero a cero
วันทูและเอาสวยหลุดนะครับ
y si no vemos un cambio significativo,
ตำแหน่งลูกนี้ สุดเส้น สุดเส้นยอด
no.
ลูกนี้อุ้ยได้เรียบร้อยหนึ่งศูนย์มาดีครับ โอ้โห วันทูหลุดเลยนะ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ
Y sí, tenía que llegar.
ฟูลทีมชาติญี่ปุ่น
Lo pedía la gente, lo pedían sus compañeros.
แล้วเขาจะเล่นเร็วไม่ได้หรอกนะฮาซึเซะ
Primera conquista con esta nueva camiseta.
ฮาซึเซะครับ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมจ่ายมาที่อุเอดะ
Así es como se cabecea, bien frontal, ojos abiertos.
โมริตะ ครับโมริตะแทงมาที่เอนโด มาตูเรนโดสวยครับ
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
แทงทางลึกมิโตมะคืนมาที่เอนโด จังหวะ เดียว บัง บัง โอ้โห เดลิก
Puede ser muy auspicioso abrir el marcador, pero ojo,
แค่เอาตัวมา ดันดันมัน เสียบอลแล้วอะ นักเตะเรานะ
que se le van a venir con todo.
แทงมาสวยงามครับ เตโอ เตโอออกมาที่โรนัลโด โรนัลโดคืนเตโอเอเนเดส สุดเส้น สุดเส้น โยกมาลูกนี้ได้โคงไหม ไม่ได้โคงครับ เอนโดเคลียร์ สวยงาม ซาโนะมงชงไม่ได้นะครับ เขาเก็บบอลไปได้นะครับ แล้วหลุดมาลูกนี้ โรนัลโดจะยิงก็ไม่ได้ยังไม่ผ่านนะครับ แล้ว โอ้โห เล่นกันน่ากลัว น่ากลัวว่ะ อือ โมริตาครับ แทงออกมาด้าน ไกลเลยจุนยาอิโตะ
Tiene que seguir atacando
โอ้เอ้า
de esa forma.
เกือบสวยนะ แล้วเมสซี่มาที่โรนัลโด โรนัลโดยิงเรียบร้อยสองเอ้ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้ อย่างเซ็ง โอ้ รู้ทั้งรู้ว่ะ ไปไม่ทัน
El arquero estaba demasiado tapado por los defensores.
โมริตาครับ มาที่ซาโนะ
Cuando quiso reaccionar,
ใจเย็น ใจเย็น ถ้าเรารีบเล่นแม่งกดดันแบบเมื่อกี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
la pelota ya estaba encima.
อุเอดะแทงมาที่มิโตมะ
Señoras y señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tanto.
ยิง โอ้ ติดเซฟว่ะทุกคน
Había chances de que empataran y estos muchachos no dudaron a la hora de definir.
นักเตะเอเชีย เนี่ยถ้าจะ ยิง นักเตะยุโรปที่เป็นผู้รักษาประตูนี้ค่อนข้างยากนะ ออก มาที่
Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien.
โมริตะครับ ซาโนะ แทงสวย มาที่อุเอดะสุดเส้น
Lamentablemente, la indecisión en el último momento imperdonable.
พลิกล็อก โอ้จานจุดโทษหรือเปล่า โอ้โห ล้มไปแล้ว เฮ้ย จังหวะสองใครได้ โอเค โมริตะครับได้ ได้บอล แทงมาที่ซาโนะ แทงต่อ โอ้ และยังไง โอ้โห หมดแรง โอ้ย จินตนาการแล้วนะเมื่อสักครู่อ่ะ จ่ายแบบ โอ้ โนลุกพาร์ทอะ เซนบอล เกือบได้นะครับ กลางรุกเรามิโตมะแรงหมดซะแล้ว คุโบะเล่นได้นะครับ กลางรุกอะ แต่ตัวนี้เป็น Prolific Winger นะครับ ก็จะเล่นในตำแหน่งนี้จะเป็น Off Style มาโอโฮโซยะนะครับ นี่ลงมาเลย จัดไป อาโอทานากะนะยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะวาตารุเอนโดมันกัปตันทีมนะ ยังไงมันก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับ <sighs> ไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วนะครับ <laughs> คือตัวจริงก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ นี่ของคู่แข่งจัดหนักจัดเต็มบอกเลย คนละเรื่องคนละชั้นกับเราเลยนะ หน้าเป้าโรนัลโดนี้ก็เอาชนะเซนเตอร์แบ็กของเราได้สบายๆ จังหวะนี้ครับเดี๋ยวโอเคมาแล้วครับ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะครับ แทเซเกนครับ
Los entrenadores, ambos, han decidido realizar cambios en sus equipos.
อยู่ที่บอล สาดยาวมาลูกนี้ อือเอ้าเขายังเก็บจังหวะสองแถวสองไว้ได้นะครับ แล้วดักไม่ได้ครับ วินิซิอุส โอ้โห ตัวนี้เร็วด้วย คล่องด้วย ยังไม่ผ่านนะครับ ฮัตสึเซะเคลียร์มา ขบอล เข้าทาง
Este es el momento donde los más experimentados tienen que pedir la pelota
อิโตะนะครับ ซาโนะ วันทูให้แล้วไปแทง
y organizar los ataques con criterio.
มาอื อหือ เอาโชคดีที่บอลออกนะครับ ฮัตสึเซะ ทุ่มใกล้ๆครับ อุเอดะ มาที่ทานิกุชิ มาแล้วครับ วาตารุเอน โด
El partido sigue igualado, pero todavía hay tiempo para algo más.
แทงมาที่อิ โตะ ออกมาถึงคุโบะ
¿No te parece, Diego?
ออกมาที่
Los dos lo tienen, ninguno está...
โฮโซยะแทงทะลุ ช่องยะอิโตะโอ้
¡Atención que ya le pegó!
ไม่เข้าแล้วยิง ซ้ำ
¿Será esta vez?
โอ้ ไม่เข้า คุโบะ คุโบะสุดเส้น ยิงอีกทีหนึ่ง
Ahí va otra vez.
โอ้โห แม่งเอ้
¡Qué manera de desperdiciar una jugada de gol!
ย โอ้จุนยะอิโตะแม่ง โอ้
El partido está para cualquiera de los dos.
ผมแทงตาหลัง โคตรสวยอะ
El que golpee primero se lo lleva.
วิ่งแลบ อื้อหือ อย่างเซ็ง เฮ้ย อีกแค่หกนาทีนะครับ ฮาซึเซะเล่น สั้นครับมาที่
Tiene solo frente al arco del córner corto.
คุโบะสุดเส้น หยอดมาอิโตะเรียบร้อย
Pase cruzado de...
จุนยะอิโตะนะครับ โอ้โห เรียบร้อย แก้มือได้สำเร็จนะ
¡Golazo!
นี่เล่นทีเผลอนะครับ ขึ้นนำด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะโคตรตึง
Tengo la sensación que podría ser el gol de la victoria
โอ้ วิซิ วินิซิอุสนะครับ
que tanto han buscado.
อยู่หน้าเป้า ว่าไง
¡Qué facilidad tiene para este cabezazo!
บอเบ เด้ครับโยกขึ้นมา
Esa es la manera de cabecear,
แล้ว
con decisión y agresividad.
ยังไม่ ผ่านนะครับ อือเอ้ย เอนโด คืนผู้รักษาประตูมา เลยครับอิวกิว
Si este es el gol que define las cosas.
ปาร์คมาที่อุยดะ
Los últimos minutos van a ser muy interesantes.
แทง สวยมาที่ฮัตสึเซะ จังหวะ เบิ้ลวันทูครับ
No veo
วัน ทูให้เราไป
que el equipo rival haga demasiados esfuerzos.
อิโตะแทงทะลุมาที่โฮโซยะ แทงต่อ มาที่
Intenta un pase vacío.
คุโบะปาดต่อ โอ้
Sin
สมดุลไม่ค่อยดีนะ มันไม่ยอมแบบ อ่า ปรับให้นะครับ อ่า เอนโดนะครับ วิ่งประคอง ทานิกุชิ ทานิกุชิ ไม่ทันแล้วครับ ลูกนี้ปาดมาลูกนี้เลยกันหมด โอ้ และเคลียร์ดีครับ เรียบร้อย เอาชนะไปได้นะครับ ฟูลทีมชาติญี่ปุ่นนะ
El árbitro decide finalizar
โอ้ โคตรตึงว่ะทุกคน
final del juego.
เอาชนะทีมโหดไปได้นะ เขาเล่นจริงจังนะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่จริงจังนะ เขาตั้งใจมากนะ เพราะว่าถ้าชนะอีเวนต์มันก็ได้ได้ทองฟรีๆนะครับ ห้าสิบทองนะ ใครๆก็อยากเล่นแค่แมตช์เดียวให้ชนะนะครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์อีเวนต์ เอ้า ไม่ใช่นี่ว่า อันนี้มันเป็นการ์ดอัพเลเวลเนาะ เออ โอเค ดิวิชั่นหนึ่งเก่าด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดา นี่ครับ ก็ทีมของคู่แข่งนะครับ สี่สองหนึ่งสาม สวยๆเลยนะครับ มา โอ้โห นี่สำรองนะครับ เอาเรื่องนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ